สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ The Best One จันทบุรีครับผม วันนี้ผมจะมาสาธิตเครื่องซักผ้า 9 กิโลฝาหน้า ตัวนี้ครับยับยั้งแบคทีเรียได้ 99.99% นะครับขจัดคราบสิ่งสกปรกได้ไว 15 นาที ทนทาน ประหยัดไฟทำงานอย่างต่อเนื่อง ต่อไปจะเป็นการแนะนำการใช้งานของเครื่องซักผ้าฝาหน้า 9 กิโลนะครับ จะมีการซักผ้าฝ้ายซักผ้าแบบประหยัดนะครับ ผ้าใยสังเคราะห์นะครับพี่ แล้วก็มีล้างและปั่นหมาด ระบบระบายน้ำออกครับ และอีกอย่างพี่ตัวนี้เขามีการล้างถังซักด้วยนะครับพี่ฟังก์ชันต่างๆนะพี่ อันนี้เครื่องนอนครับ ซักผ้าสี ซักด้วยระบบไอน้ำนะครับพี่ผ้าขนสัตว์ถนอมผ้า อันนี้จะเป็นซักผ้าทุกวันนะพี่ แล้วก็ฟังก์ชันซักผ้าด่วนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับพี่ว่าจะซักผ้าในอุณหภูมิที่เท่าไหร่ จะมีอุณหภูมิที่ 20 อันนี้คือซักน้ำร้อนนะครับ 40 องศา 60 องศา สูงสุดที่ 90 องศาครับ และรอบปั่นหมาดนะพี่ 1,400 รอบต่อ 1 นาทีนะพี่ ตัวนี้จะเป็นปั่นหมาดที่สุดเลย ครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองการใช้งานจริงนะ เปิดฝามา เราใส่ผ้าเข้าไป เราเลือกโปรแกรมที่เราจะใช้งานนะ สมมติว่าเป็นผ้าฝ้ายแบบประหยัดนะครับผม อุณหภูมิในการซัก 40 องศาครับ รอบปั่นหมาดอยู่ที่ 1,400 รอบ เราใส่ผงซักฟอกลงไปพี่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปครับผม และเราก็ดูแค่ตัวเลขครับพี่1ชั่วโมง 49 นาที ระหว่างที่ตัวเครื่องทำงานฝาเนี่ยจะไม่สามารถเปิดได้นะพี่นะ และพอเวลาหมดถึงศูนย์เนี่ยมีสัญญาณเตือนให้กับลูกค้าว่าตัวเนี้ยเสร็จแล้ว และเปิดเครื่องเอาผ้าไปตากได้เลยครับผม ตัวนี้นะพี่นะเขามีโปรเก่าแลกใหม่พี่ และลดราคาเพิ่มอีก สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียว หรือบัตรเครดิตนะพี่ผ่อน 0% นาน 10 เดือนแล้วครับผม ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้ามาที่ The Best One จันทบุรีได้เลยครับ อยู่ตรงข้ามกับโลตัสจันทบุรีนะครับผม วันนี้บัสก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ